Alpha.
คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 29/2560 เรื่องให้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 15 ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 265 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยประกอบกับมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยความเห็นชอบของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ ข้อ 1 การจัดการศึกษาโดยสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศ ให้ดำเนินการได้ในเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
Eastern Economic Corridor.
ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 2/2560 เรื่องการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ลงวันที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2560 วงเล็บ 2 เขตเศรษฐกิจพิเศษอื่น ที่คณะรัฐมนตรีประกาศกำหนดให้เป็นพื้นที่จัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศตามคำสั่งนี้ การจัดการศึกษาโดยสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศจะดำเนินการนอกเขตพื้นที่ตามวรรคหนึ่งก็ได้โดยความเห็นชอบของคพอท.ทั้งนี้การจัดการศึกษาดังกล่าวต้องเป็นการดำเนินการร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมสนับสนุนหรือพัฒนาการจัดการศึกษาภายในเขตพื้นที่ตามวงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 ข้อ 2 ให้มีคณะกรรมการพัฒนาการจัดการศึกษาโดยสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศเรียกโดยย่อว่าคพอท.ประกอบด้วยวงเล็บ 1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการวงเล็บ 2 กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่ปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ วงเล็บ 3 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 คนซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้งเป็นกรรมการให้เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาเป็นกรรมการและเลขานุการและให้เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษามอบหมายเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจำนวนไม่เกิน 2 คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ ข้อ 3 ให้คพอท.มีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 กำหนดศาสตร์ วิทยาการ และสาขาวิชาที่เป็นประโยชน์ และมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศที่สถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศ สามารถจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาในประเทศไทย วงเล็บ 2 พิจารณาสรรหา อนุมัติ และจัดทำข้อตกลงกับสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศ เพื่อเข้ามาดำเนินการจัดการศึกษาในประเทศไทย วงเล็บ 3 กำหนดหลักเกณฑ์ รูปแบบ วิธีการ และเงื่อนไขในการดำเนินการจัดการศึกษาตามวงเล็บ 2 โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี วงเล็บ 4 แต่งตั้งคณะอนุกรรมการ หรือคณะทำงาน เพื่อกระทำการใดๆอันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคพอท.หรือตามที่คพอท.มอบหมาย วงเล็บ 5 ปฏิบัติหน้าที่อื่น เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของคำสั่งนี้ ข้อ 4 สถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศ ซึ่งคพอต.อนุมัติ โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ให้จัดการศึกษาในประเทศไทยตามคำสั่งนี้ ให้ได้รับยกเว้นการปฏิบัติตามกฎหมาย หรือกฎดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 กฎหมายว่าด้วยสถาบันอุดมศึกษาเอกชน วงเล็บ 2 ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรปริญญาตรี และบัณฑิตศึกษา วงเล็บ 3 หลักเกณฑ์การประกันคุณภาพภายในระดับอุดมศึกษา และการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับอุดมศึกษา ในกรณีที่มีความจำเป็น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามคำสั่งนี้ คพอต.อาจเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อขอยกเว้นการปฏิบัติตามกฎหมาย หรือกฎอื่นใดอีกได้ สถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศ อาจได้รับการส่งเสริมการลงทุนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนก็ได้ ข้อ 5 ให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบงานธุรการของคพอท.รวมทั้งคณะอนุกรรมการ และคณะทำงานที่คพอต.แต่งตั้ง การเบิกจ่ายเบี้ยประชุมของคพอท.คณะอนุกรรมการ และคณะทำงานตามคำสั่งนี้ ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเบี้ยประชุมกรรมการส่วนการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการอื่นที่จำเป็น ให้เบิกจ่ายได้ตามระเบียบของทางราชการ ทั้งนี้ให้เบิกจ่ายจากงบประมาณของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 6 กรณีมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำสั่งนี้ให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 7 ในกรณีที่เห็นสมควร นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีอาจเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำสั่งนี้ได้ ข้อ 8 คำสั่งนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป สั่ง ณ วันที่ 26 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2560 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
Alpha.